สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิมาสอนมือใหม่นะครับ สำหรับเปลี่ยนยางในสำหรับมือใหม่นะครับ บ่อยากถอดบังโซ่ บ่อยากถอดล้อออกนะครับ บ่อยากมือดำนะครับ บ่อยากมือเปื้อนมือดำ หม่องโซ่บ่ถอดครับ ล้อก็บ่ต้องเอาออกมาครับ สิเฮ็ดจั่งใด ผมสิบอกวิธีเนาะครับ มือสิบ่ดำ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ให้คลายน็อตเพลาออกเลยครับ น็อตเพลาเบอร์ 19 นะครับ บางคันก็ใส่เบอร์ 17 มานะครับ แต่ตัวนี้เบอร์ 19 แล้วก็มาจับปลายเพลาทางพี้เป็นเบอร์ 14 นะครับ คลายน็อตออกเลยครับ สำหรับมือใหม่นะครับเด้อ คลายน็อตเบอร์ 19 หลุดแล้ว เอายางในขวมมาฝั่งพี้นะครับ ขวมมาฝั่งกล้องพี้แหละครับ ขวมยางในมาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนล้อไปครับ นี่ครับ ฝั่งใน ยางในมาอยู่ฝั่งนี้แล้วปุ๊บ มาคลายน็อตหางปลาเบรกนะครับ นี่แหละครับ น็อตตัวนี้ครับ น็อตมือเบรกนี่แหละครับ ด้ามเบรก คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ครับ น็อตตัวนี้เป็นเบอร์ 14 นะครับ มือลิงนี่ครับ แต่มือลิงบ่ต้องเอาออกเด้อครับ คลายแต่น็อตตัวนี้แหละครับออก แล้วก็มีน็อตเบอร์ 12 ครับ คลายตัวนี้ครับ ที่จับดุมเบรกด้ามเบรกไว้นี่ครับ เพื่อบ่ให้มันหมุนอ้อมนะครับ คลายตัวนี้ครับ ออกเลยครับ อย่ากดข้ามคลิปเด้อครับ เดี๋ยวสิบ่เข้าใจ ก็สิเฮ็ดบ่ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ คลายออกแล้วครับ หลุดแล้วครับ หลังจากนั้นก็ถอดออกเลยครับ ถอดเพลาไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ เกือบครึ่งพู้นละ ถอดเพลาออกแต่อย่าถอดออกเบิดนะครับ ถอดพอให้บูชตัวนี้ตกก็พอครับ เลื่อนมาประมาณนี้แหละครับ พอให้บูชตัวนี้ตกออกได้ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ อย่าไปถอดสุดเด้อครับล้อมันสิหลุด ถอดให้ฮอดหว่างปลายรูนี่แหละครับพอให้บูชตกออกได้ซื่อๆครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้ครับ น็อตเบอร์ 12ข้างล่างนี่ครับ ออกแล้วครับ มีช่องออกมาแล้วครับยางในนะ นี่ครับยางในสิออกมานี่เลยครับ นี่ครับออกแล้วครับพี่น้อง ออกแล้วครับบัดนี้ เบิ่งวิธีเอาใส่เด้อครับบัดนี้ ต่อกันเลยครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วนี่ล้ออย่าไปหมุนอย่าไปเคลื่อนเด้อครับ โซ่สิตกครับเดี๋ยวโซ่สิตกเฮาบ่อยากไปบายมันเนาะ เพราะว่าเฮาบ่อยากมือดำไปบายโซ่แล้วมือสิดำเนาะครับบ่อยากม้างบังโซ่ออกพร้อม เอาเข้าเลยครับ เอาเข้าซ่องเก่าที่เฮาออกมาแหละครับ เอายางในใหม่ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ เข้าไปซ่องนี้เลยครับ แล้วก็อย่าฟ้าวไปซูนไปหมุนล้อนะครับเอามันเข้าไปซื่อๆแล้วก็ประกอบคืนเลยครับบัดนี้ เอาน็อตใส่เนาะครับ เอาน็อตจับดุมเบรกใส่ก่อนนะครับตัวล่างนี่ครับ เบอร์ 12ตัวล่างนะครับหม่องปลายนิ้วผมอยู่เอาตรงนี้ใส่ก่อนเนาะครับ ครับผมจากนั้นแล้วเพลามันสิเลื่อนมาจั่งซี้เนาะครับเฮาบ่ได้ถอดออกสุดนะครับบ่ได้ถอดเบิด จากนั้นเราจะฟ้าวเคลื่อนล้อ เฮาขันน็อตเบอร์ 12เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวจับดุมเบรกด้ามเบรกนะครับ บัดนี้เอาบูชใส่ครับ บูชใส่ บูชใส่แล้วก็เสียบเพลาเข้าครับ ก็หางปลาใส่ครับ แล้วก็ขันน็อตล้อให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเลยครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 12 ตัวล่างให้แน่นครับ จากนั้นเอาขาเบรกเข้ากับมือเล็งครับ ตัวตั้งเบรกนี่แหละครับ ครับ จากนั้นขันเข้าไป ขันน็อตให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งให้มันพอดีครับ ตั้งเบรก จากนั้นเราก็หมุนล้อเลยครับ เอายางกวมไปจั่งซี้นะครับ ให้มันข้ามไปฝั่งพุ้นครับ ยางในบัดนี้ครับ หมุนล้อไปเลยครับ นี่ครับ ข้ามมาฝั่งนี้แหละครับพี่น้องบัดนี้ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ต้องถอดล้อครับ ง่ายบ่ครับ เอา คันคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ